จากขอนแก่นชัยภูมิแล้วนะครับทางนครราชสีมาก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันมีการสนธิกำลังแล้วก็เตรียมการสกัดกั้นยาเสพติดด้วยครับ
ค่ะ อืม
จังหวัดนครราชสีมานะครับฝึกเข้มชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านต้นแบบนะครับยกระดับความปลอดภัยสกัดกั้นยาเสพติดในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลเมืองใหม่โคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมา นายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดการอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านต้นแบบเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพัฒนาทักษะความรู้และความสามารถของชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านในการรักษาความปลอดภัยในชุมชน โดยเนื้อหาการฝึกอบรมนะครับครอบคลุมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติได้แก่การใช้ชุดตรวจสารเสพติดการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการตรวจค้นบุคคลการตรวจค้นยานพาหนะการเฝ้าระวังครัวเรือนและการฝึกปฏิบัติจริงการเดินเวรยามแบบสันติวิธี
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะได้กล่าวค่ะว่าโครงการฝึกอบรมรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งชุดรักษาความปลอดภัยต้นแบบจัดให้มีขึ้นก็เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งสามสิบสองอำเภอจำนวนสองร้อยแปดสิบแปดตำบลเพื่อให้เป็นกลไกที่สามารถเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งเป็นกลไกที่สามารถดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะคะชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจะเป็นกำลังสำคัญในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายที่ผู้กระทำความผิดอาจจะอาศัยช่วงปีใหม่นี้แหละค่ะเข้ามาในพื้นที่และชุมชนนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมการในทุกพื้นที่นะคะก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะก็เพื่อไม่ให้เป็นช่องว่างหรือเป็นโอกาสที่ผู้กระทำผิดจะสบโอกาสนี้แหละ
ครับ อา
ลอบเอา
ลักลอบขนยาเสพติดใช่
ยาเสพติดหรือว่าไปก่อเหตุอาชญากรรมอื่นๆต่างๆเหล่านี้นะคะก็ถือว่าเป็นการวางแผนแล้วก็เตรียมการอย่างเข้มข้นมากๆเลยในทุกพื้นที่นะคะ
อา ครับ ซึ่งเราก็อยากให้ปีใหม่เนี่ยมีแต่ความสุขนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ